เออ เออ ผมหน้ามืดแล้วก็ร้อนมากเลยนะครับ ก็เลยเอาน้ำล้างหน้านะครับ ถ้าผมโดนตัวคุณก็ขอโทษด้วยนะครับ
ถ้าเกิดว่าบอสโอเคก็ดีแล้วค่ะ อากาศมันร้อนอ่ะ บอสดูแลตัวเองด้วยนะคะ ถ้าเกิดอยากจะเข้าไปนั่งพักข้างในก่อนก็ได้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เชิญค่ะ คือว่าช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยนะคะบอส บอสอยากจะดื่มน้ำไหมคะ เดี๋ยวฉันลงไปเอามาให้ค่ะ
ไม่เป็นไรเลยครับแต่ว่าผมถอดสูทให้ไหมครับเดี๋ยวคุณจะอึดอัดนะครับ
ขอบคุณนะคะ
นี่คุณอยู่บ้านคนเดียวไม่เหงาแย่เหรอครับ
มันก็มีเหงาบ้างอะค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆก็แวะเวียนมาหาฉันบ่อยนะคะ เออ เดี๋ยวเชิญนั่งก่อนไหมคะบอส
ก็ดีครับ
เชิญค่ะ คือฉันถามอะไรหน่อยนะคะบอส ทำไมบอสถึงอยากมาบ้านดิฉันจังเลยอะคะ ปกติแล้วอะฉันไม่ให้ใครมาบ้านง่ายๆนะ
เออไม่มีอะไรหรอกครับผมแค่อยากใกล้ชิดพนักงานให้มากขึ้นนะครับแต่ถ้าผมทำให้คุณไม่สบายใจแล้วก็ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
อ๋อ ไม่หมายถึงอย่างนั้นค่ะ คือดิฉันกลัวว่าบอสอาจจะอึดอัดด้วยซ้ำ เพราะบ้านของดิฉันอะเล็กแล้วก็รกด้วยอะค่ะบอส
จริงแล้วมันไม่สำคัญหรอกนะครับว่าจะเล็ก หรือจะใหญ่นะครับ มันสำคัญแค่ว่าคุณอยู่กับใครแค่นั้นเองครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวบอสรอดิฉันสักครู่นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะไปเอาน้ำมาให้ แป๊บเดียวนะคะ
ได้ครับ
น้ำค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูแลผมเป็นอย่างดีอะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมถือโอกาสเนี้ยทำอะไรให้คุณสักอย่าง เดี๋ยวผมนวดให้คุณนะครับ คุณปวดเมื่อยตรงไหนเนี่ย คุณบอกผมได้เลยนะครับ ผมจะนวดให้คุณเป็นพิเศษเลย
บอสคะเดี๋ยวดิฉันขอรับสายแฟนก่อนนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล บอสดิฉันขอตัวสักครู่นะคะ
ครับ ได้อยู่สิ ฮัลโหลว่าไงวะ
ตอนนี้มึงอยู่กับสาวที่ไหนวะ กูว่าจะชวนมึงไปหาอะไรทำสักหน่อยอะ
มึงนี่ก็แม่นเกิน กูอยู่กับเลขาที่บ้านมันวะ กูนี่อยากได้แม่งเลย
มึงนี่มันโคตรร้ายเลยวะฟาดสาวเรียบหมดเลย คนเนี้ยเด็ดปะวะ
แม่งโคตรแจ่มเลยว่ะ แต่เสียดายว่ะมันแม่งมีผัวละ แต่กูแย่งมาให้ได้เว้ย รับรองเลย เออ ก็แค่นี้ก่อนนะเว้ย
คือ ฉันติดต่อแฟนไม่ได้เลยค่ะสงสัยจะติดธุระอยู่อ่ะ เออบอสคะฉันขอถามอะไรคุณหน่อยได้ไหมคะ ทำไมคุณถึงอยากจะมาที่บ้านฉันจังเลยอ่ะ เพราะอะไรเหรอคะ
ถ้าผมบอกคุณไปเนี่ย เรายังยัง ทำงานกันได้เหมือนเดิมไหมครับผมอยากจะพูดกับคุณตรงๆอ่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณบอกกับฉันตรงๆอ่ะฉันก็ไม่ติดนะคะ
เออ คือว่าผมชอบคุณนะครับ
คือ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับความหวังดี แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณชอบฉันจริงๆอ่ะ ฉันคิดว่าเราควรที่จะค่อยเป็นค่อยไปกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณชัดเจนแล้วก็แน่ใจเมื่อไหร่อ่ะ เราค่อยมาคุยกันดีไหมคะ เดี๋ยวดิฉันว่าดิฉันขอตัวก่อนนะคะ
ฮัลโหลแนท แนทอยู่บ้านหรือเปล่าอ่ะ พอดีผมจะเข้าไปหาครับ
อยู่ครับแต่อยู่กับผมนะครับ คุณคงเป็นคุณเฟิร์สแฟนคุณแนทใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วนี่คุณเป็นใครอ่ะมารับสายแฟนผมได้ไง
ไม่ต้องรู้หรอกครับว่าผมเป็นใคร แต่คุณปล่อยให้เขาไปเจอคนที่ดีแบบผมดีกว่านะครับอย่าไปจมปักกับคนไม่มีอนาคตอย่างคุณเลย
แล้วนี่คุณรู้ได้ไงว่าผม
ไม่ต้องพูดแล้วล่ะครับถ้าใช่เนี่ยก็รับไป แต่ถ้าไม่ใช่ ก็ให้แนทเขามีผมนั่นแหละครับ แค่นี้นะครับบาย
บอสคะ ลงมานั่งโซฟาข้างล่างสิคะ สบายกว่ากันตั้งเยอะเลยอะ
ได้ครับ
นั่งก่อนสิคะบอส
แนทครับ คุณว่าเราสองคนเนี่ย พอจะพัฒนาความสัมพันธ์ได้อีกไหมครับ คุณลองคิดดูดีๆนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยคุณเป็นได้แค่เลขา แต่ถ้าคุณคบกับผมเนี่ย ตำแหน่งอื่นๆรอคุณอยู่นะครับ ลองคิดทบทวนดูดีนะครับ
ได้สิคะ แต่ไม่ใช่การฉวยโอกาส และเอาความใคร่ของคุณอะมาทำกับฉันในบ้านหลังนี้
เออ ผมว่าเข้าใจผมผิดนะครับ
งั้นเหรอคะ แล้วที่คุณคุยโทรศัพท์กับเพื่อน พยายามปั่นหัวแฟนฉันอะมันคืออะไร
เราว่าไงวะ แม่งโคตรแจ่มเลยว่ะ กูนี่อยากได้มันจริงๆว่ะ นี่มันเสร็จกูแน่ เออไปคุยกันนะเว้ยแค่นี้แหละ
เนี่ยเหรอวุฒิของการเป็นหัวหน้า อยากจะพามาเยี่ยมลูกน้องที่บ้าน ฉวยโอกาสกันชัดๆ
ผมว่าคุณเข้าใจผิดนะครับ ผมก็แค่จับนิดจับหน่อยแค่ล้อเล่นแค่นั้นเองอะครับ
คุณบอกว่าล้อเล่น งั้นฉันก็ล้อคุณเล่นเหมือนกันค่ะ โทรศัพท์ใครนะ คุณดูสิคะ ว่าฉันโทรหาใครอยู่ คุณหวานภรรยาของคุณไงคะ
ฉันรู้เรื่องหมดแล้วนะ คุณเตรียมรอไปเซ็นใบหย่ากับฉันที่อำเภอได้เลย
ผมชอบคุณนะครับ
ฉันขอตัวก่อนนะคะ ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ แล้วพรุ่งนี้ฉันไม่เซ็นใบลาออก แล้วไม่หมดแค่นั้นนะ ฉันจะไปบอกผู้บริหารว่าคุณทำนิสัยแบบเนี้ย ฉันไม่ต้องไปทำกับผู้หญิงคนอื่นอีกไง
แต่
แฟนผมบอกให้คุณออกไปอ่ะคุณก็ออกไปสิครับ หัวหน้าที่หวังแต่เรื่องหรือว่ากับลูกน้องอ่ะมันใช้ได้ที่ไหนอ่ะ แถมยังไม่พอนะ จะมาเคลมแฟนคนอื่นอีกเหรอ ที่นี่อ่ะไม่ต้อนรับคนอย่างคุณ ออกไป
มันจะมากเกินไปแล้วนะ
มากเกินไปงั้นเหรอ จะออกไปดีๆ หรือให้ผมตำรวจมาลากคอคุณ เอาตำแหน่งหน้าที่การงานมาล่อนี่เหรอ ถูกต้องแล้วใช่ไหม ไป แนท คือบอกตรงๆเลยนะ ตอนแรกผมก็กังวลใจมากเลยอะ กลัวว่าคุณจะหลงคารมไอ้หัวหน้าอะไรนั่นน่ะ แต่ตอนนี้ผมสบายใจแล้วนะ ขอบคุณมากเลยนะครับที่คุณซื่อสัตย์กับผมขนาดนี้ ไม่เห็นแก่ตำแหน่งหน้าที่ และก็ไม่ทำตามความรู้สึกในการทำงานของคุณอะ
คุณไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะเฟิร์ส ฉันอะ มีศักดิ์ศรีแล้วก็ใจแข็งพอค่ะ แล้วฉันเชื่อนะคะ ว่าถ้าเกิดว่า คนที่มันเป็นของเราอะยังไงเขาก็ต้องเป็นของเราอยู่ดี เหมือนที่ฉันเป็นของคุณไงคะ
ขอบคุณนะครับ อ่ะนี่ ดอกไม้นะแนท ผมซื้อมาให้คุณ แล้วก็ จริงๆแล้วอะ ผมซื้อเค้กมาให้คุณด้วย แต่ว่า ผมดันโมโหเผลอบีบซะเละไปเลยอะ ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรค่ะ น่ารักจังเลยอ่ะ ไว้เราไปซื้อใหม่อีกสักสิบก้อนดีไหมคะ
จริงเหรอ
อืม หวาน หวาน
อีชั่ว ฉันอุตส่าห์ไว้ใจแก ที่แท้แกมันก็แค่ไอ้คนหัวงู ต่อจากเนี้ยเราขาดกัน มันนี่เลยนะ